สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้น้องแอมจะมารีวิว
ไม่ใช่ค่ะ เราจะมาแกะกล่องลองชิมค่ะ
ฮะ อันนี้มันเป็นขนมนี่คะ
อ๋ออันอันนี้นะคะ
แคมปัส
หนูจะบอกว่าหนูซื้อแคมปัสมานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการ์ดไรเดอร์ไกมุนะคะ
ว้าว
แต่ว่าหนูซื้อให้ป้าคราวหลังอะ่ะ ดูสิ มันซ้ำสอง มันซ้ำอะมันซ้ำ ดูสิคะท่านผู้ชมสองการ์ดนี้ซ้ำ โอ้ยการ์ดนี้ซ้ำเยอะกว่าอีกการ์ดนี้ซ้ำตั้งสามใบแต่การ์ดนี้ไม่ซ้ำนะคะ
แต่สวยนะ สวยนะ เป็นพลาสติกเคลือบใสๆสวย
โอ้ ย
เนี่ยค่ะแคมปัส
งั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะ เดี๋ยวเราก็จะบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นบาร์บี้นะคะ
อ่า
อันนี้แถม sticker
อ่า เอาทีละอย่าง เอาของป๊าก่อน เราซื้อมาลุ้นให้ป๊า
แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดนะคะ เป็นแม่เหล็ก
ค่ะ
อ่ะ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน
ระทึกระทึก เดี๋ยวก่อนถามก่อนซื้อที่ไหนคะ
อ๋อซีที่เซเว่นหรือว่าร้านสะดวกซื้อก็ได้ค่ะ
โลตัสได้ไหม
โลตัสก็ได้ บิ๊กซีอะไรก็ได้อะไรก็ได้ค่ะที่เป็นร้าน
บิ๊กซีได้ไหม อ๋อ อ๋อ
แต่ร้านขายของเล่นไม่มีนะคะ
ค่ะ ลุ้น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 อันอย่างนี้จะมีการ์ดทองป่ะ
โอ้ยไม่มีแม่
โอ้ หนึ่งซองมีกี่อันคะ
มีสองการ์ด เดี๋ยวเริ่มจากการ์ดนี้ก่อนเลยนะคะ
มีสองการ์ด กรรไกรไหมกรรไกรไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
กรรไกรไหมกรรไกรไหม
สเน็กก็ดี
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามาจะได้การ์ดอะไร เอ๊ะ
ตัวเด่นตัวเด่นตัวเด่น
ว้าวอะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าไม่ได้แต่รู้ว่าไม่ซ้ำ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูการ์ดนี้กัน
ไอ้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 
รู้สึกเหมือนมันจะโผล่มาแล้ว อย่าบอกนะได้ซ้ำ อุ้ยเดี๋ยวความรู้สึกว่าจะได้ซ้ำ
อุ๊ยอะไร
โห
<laughs>
การ์ดเดียวโหห่อเดียวได้ซ้ำเลย
อุ๊ยการตลาดสุดๆเลยอะคุณผู้ชม มาเป็นแพ็กเกจคู่เอามาเล่นก็ได้ เอามาเล่นเป็นจับคู่ก็ได้ค่ะ นี่จับคู่
เดี๋ยวเราเริ่มแกะ
หรือเอามาต่อสู้กับคนร้ายก็ได้ นี่รู้ละเราหาวิธีเล่น
อันนี้มันก็ตัวร้ายตลอด นี่ก็ตัวร้าย นี่ก็ตัวร้าย นี่ก็ตัวร้าย
ก็เอามาเป็นเกมเล่นกับครอบครัว
เฮ้ยแม่หนูเพิ่งสังเกต
จริงๆแล้วถ้ามองมองดีๆก็คือมันเป็น
เดี๋ยวเรามา
ห่อห่อนึงคือซ้ำเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราเรามาแกะอันนี้ดูไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแอมวิจารณ์ก่อน เป็นคนเก็บของเล่นแล้วก็เก็บการ์ด
ใช่
อันนี้วิจารณ์หน่อยนะวิเคราะห์ เป็นยังไงบ้างคะ ผลงานของเขาแคมปัสซีรีส์นี้
คือก็สวยดีแต่หนูว่าโปเกมอนดีกว่า
ก็หนูชอบโปเกมอน
อ้าวมันไม่เกี่ยวไม่อันนี้ซื้อให้เรา
อันนี้ซื้อให้ป๊าอันนี้ซื้อให้ป๊า ซื้อให้เราแล้วเล่นด้วยกันใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่งอด้วยเป็นพลาสติกใสสวยจริงๆเลย
นี่ไม่งอด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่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  นี่นี่นี่ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันเลย
วันนี้มีแต่ซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมคะ
โอ้ยซูเปอร์ฮีโร่อะไรเนี่ยก็มี
เดี๋ยวสิของหนูสุดท้าย วันนี้ขอนำเสนอแจ็คมิกนะคะ เป็น
เฟรนช์ฟรายกรอบ
เขาบอกว่าอะไรนี่ Only at seven นี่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 แต่อันนี้ไม่ต้องรู้เลยแกะเลยเจอเลยใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
กี่บาทเนี่ย
อ๋อแล้วก็หนูขอบอกไว้ก่อนว่า
ว้าว มีกี่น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 ี่
มันมีอีกตั้งเยอะนะคะ
นี่มีเยอะๆโชว์หน่อยโชว์หน่อย
แป๊บนึง
โชว์หน่อยซูเปอร์ฮีโร่โชว์หน่อย
นี่นะคะมีอีกตั้งเยอะแต่เราได้เป็นแฟลชนะคะ
นี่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  นี่นี่นี่ แฟลช
เออ
รู้จักแฟลชไหม
อ้าวก็ป้าบอก
แฟลชคือกล้องถ่ายรูปใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่คุณ pakawan แกะอย่างนี้กว่าจะออกต้องดึงเลยค่ะ
อะไรหรอ อ้าวเพิ่งเห็น
เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยน่า
มาหนูแกะเอง
อย่างอย่างนี้เรียกว่า
แกะแบบเละเทะ
แกะแบบมีศิลปะอุ้ย
ค่ะ
นี่แน
ทำไมเขามาแกะ
่ อุ๊ยเป็นแถบแม่เหล็ก
ก็บอกแล้วไง
อืม
ว้าวนี่นะคะไม่ได้โมนะคะแม่เหล็กนี่แม่เหล็กเลยมันมีท่าวิ่งแล้วก็ท่า action แบบนี้เลย
นี่นี่เขาบอกแล้วว่ามี ยี่สิบ แบบให้สะสม มี ยี่สิบ แบบให้สะสม มีระยะเวลากำหนดด้วย เอาเข้าสิ เอาเข้าสิ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ว้าว เดือนเกิดป้าพอดีเลย ต่อไปเป็นคิวของน้องแอมค่ะ บาร์บี้ค่ะ ขอนำเสนอ
นี่เป็นบาร์บี้ค่ะ
อืมอันนี้
ข้างในนี้เป็นขนม
ขนมอะไรคะ ดูสวยงามเหมือนทิชชู่หรือหรือผ้าเปียกเลยอ่ะ
ไม่ใช่
อ้าวขอแล้วมีอะไรอีกคะ
เออมีแค่นี้เลยค่ะ
ไหนไหนในในนี้เขาว่าไงช่วยอ่านให้ฟังหน่อยสิ
เออแป๊บนึงหนูขออ่านก่อน
เวเฟอร์ อ่านให้ฟังหน่อยสิ อะไรมั่ง ฟรี
ฟรี sticker มีสามสิบหกแบบบาร์บี้
โอ้โห จริงหรือเปล่าคะหนูได้กี่อันแล้ว
จริง หนูเหรอคะได้สองอันแล้วค่ะ
สวยมาก อ่ะ เรามาแกะรีวิวกันเลยว่ามีอะไร เขาบอกว่าเวเฟอร์สอดไส้ชนิดแท่งกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ อีกแล้วค่ะ เฉพาะที่เซเว่นเท่านั้น only at seven eleven นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบการ์ด การ์ด
ไม่ใช่การ์ด
นี่นี่นี่เขาเขียนเลยนะว่า แถมฟรีห้ามจำหน่าย ไม่มีขายกันแล้วนะคะคุณผู้ชม อ้าว เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ นี่เราจะมาแกะพี่บาร์บี้ข้างในเป็นเวเฟอร์ แถมการ์ด เดี๋ยวเราจะมาลุ้นการ์ดทีหลังเราโชว์ขนมก่อน
ไม่ใช่การ์ดมันเป็น sticker
เอ้า เข้าใจผิดอีกแล้ว ตึ้งเออ่ะ แกะติ๊กเกอร์ให้น้องแอมก่อนค่ะ ลุ้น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 พี่บาร์บี้ พี่บาร์บี้ อ้าว ให้น้องแอมแกะนะคะ ข้อดีของบ้านใกล้เซเว่น
เดี๋ยว
เรา
หนูรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นของใหม่
เราจะได้ของเร็ว รู้สึกเลยใช่ไหมคะ
รู้สึกเลย
เดี๋ยวแม่ขอดีดก่อน
มันก็เหมือนอันอันก่อนนี่แหละ
<laughs>
มาหนูแกะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าไม่
มันก็เหมือนเดิมนี่แหละมาหนูแกะเองหนูรู้วิธีแกะ
อ๋อ อ๋อ เล่นมุกนะเนี่ย
ว้าว
อุ้ย ไม่ต้องไม่ต้องแกะค่ะสวย นี่นี่
อืม
ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้พี่บาร์บี้ ดูความสวยงามอลังการนะคะ ไม่ต้องแกะก็ยังได้เก็บเอาไว้นะคะ เออสวยงามค่ะบาร์บี้ โอ้สวยดีสวยดี
ถ้าหนูถ้าหนูดูนะคะ มันน่าจะเป็นชุดกันฝน แล้วก็มีอีนี่อีหนู
มีสามสิบหก แบบ
งั้นเดี๋ยวหนูขอไปติดก่อนนะคะ
เดี๋ยวสิ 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 แกะขนมโชว์ก่อนสิ
มาหนูแกะเอง
จะได้รู้ว่าเราไม่ได้แค่ซื้อสติกเกอร์อย่างเดียวค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูขนมกัน
แต่เมื่อวานคุณแม่ชิมแล้วของน้อง ไม่ค่อยหวานค่ะ ใช้ได้ เอาไว้กินเป็นของว่างทานเล่นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ากลัวอ้วนใช่ไหมคะ ก็กินนิดนึงหอมสตรอเบอรี่ กินกับกาแฟชามะนาว work ค่ะ เอ้า คุณ pakawan เสร็จยังคะ
ยังยังใจเย็นใจเย็น
อึ๊บ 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 อ่า
เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้ากันเลยว่า
ว้าว กลิ่นหอม
แท่งมันเป็นสีชมพูนะคะ
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะกินโชว์
กินโชว์ กินโชว์
อ๋อแม่กินก่อนเลย
ฮะ
เอาอ้าปากกินไปเลย
อื้อหือ ฟินสุดๆเลยค่ะ อ่ะ คิวน้องอัมมั่ง
เอ้ยมันเป็นของแรกไปแล้ว
อันนี้มันโดนน้ำลายแม่แล้วเนาะ
ใช่
เอากินตูด กินตูด อ่ะถ้ากิน
ไม่
ถ้ากิน โชว์โชว์ ใครเคยกินอย่างนี้บ้างนะคะ มาดูนะ เรากินกันบ่อย อ่ะ
เออ
<laughs> โอเคค่ะ